ทั้งขนาดและทิศไม่เปลี่ยนทำนองเดียวกันครับสำหรับกรณีของการหมุนนะครับก็จะต้องหมุน ถ้ามันหมุนอยู่นะก็ต้องหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมโอเมก้าคงตัว วิดีโอนี้เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องสภาพสมดุลนะครับกับหัวข้อ แปดจุดหนึ่ง นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพสมดุลสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยสำหรับหัวข้อนี้นะครับเราจะให้สองอย่างนะครับอันที่หนึ่งก็คือ ผมจะอธิบายความหมายของคำว่าสมดุลนะครับซึ่งเราจะเริ่มจากความหมายง่ายๆแล้วจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆจนในที่สุดคุณจะได้เห็นความหมายของสมดุลหลายรูปแบบนะครับอันที่สองนะครับในส่วนนี้ในส่วนนี้ในส่วนของความหมายของสมดุลเนี่ยเป้าหมายก็คือว่าต้องการให้คุณเมื่อเห็นวัตถุแล้วระบุได้เลยนะครับว่าวัตถุเนี่ยอยู่ในสมดุลหรือไม่สมดุลเดี๋ยวผมจะเน้นตรงนี้นะอันที่สองครับซึ่งก็จะไปอยู่ในวิดีโอถัดไปนะครับก็จะเป็นการพิจารณาว่าวัตถุเนี่ยถ้ามันอยู่ในสมดุลแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขทางฟิสิกส์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนะครับเงื่อนไขของสมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้เราจะเน้นสองส่วนนี้นะเริ่มต้นก็เริ่มกันเลยนะครับเริ่มที่หัวข้อนี้นะครับผมก็จะเริ่มจากตัวความหมายของสมดุลง่ายๆก่อนนะครับว่าสมดุลเนี่ยคืออะไรนะครับสมดุลนะครับก็คือสภาวะนะครับที่วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ ไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่คุณจดเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นการสรุปนะไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ โอเคคราวนี้ก็มาดูตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับเพราะงั้นให้คุณ คิดตามผมแล้วก็ใช้ common sense ที่เราเรียนฟิสิกส์มาแล้วเนี่ยเอามาวิเคราะห์กันนะครับเริ่มต้นขยับขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นเป็นกรณีแรกสมมุติว่าผมมีวัตถุอยู่ นะครับเป็นวัตถุมวล M เนี่ยแหละแล้วผมก็กำหนดว่าให้มันวางนิ่งๆนะครับเดี๋ยวนะครับให้มันวางนิ่งๆอยู่บนพื้นอย่างนี้แหละ นะครับสิ่งที่เวลาคุณจะตรวจสอบว่าวัตถุเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลหรือเปล่าใช้วิธีง่ายๆแบบนี้นะครับคือคุณมองมันมองสภาวะการเคลื่อนที่ของมันนะครับจากนั้นคุณหลับตาแล้วคุณก็ลืมตาขึ้นมาครับแล้วดูว่าสภาวะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไหมอย่างเช่นกรณีนี้นะครับซ้ายมือเนี่ยก็คือเอ่อวางไว้นิ่งๆนะครับเป็นวัตถุมวล M วางไว้นิ่งๆอันนี้ก็คือลืมอมองไว้ก่อนแล้วก็หลับตาครับแล้วลืมตาปรากฏว่ามันวางนิ่งเหมือนเดิมครับ คุณจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้นะครับเมื่อคุณพิจารณาก่อนหลับตากับหลังจากลืมตาเนี่ยสภาวะการเคลื่อนที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับทุกอย่างเหมือนเดิมอย่าไปดูจากวิวทิวทัศน์อะไรมันนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้คุณระบุได้เลยครับว่าวัตถุเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลครับ สมดุลคือการที่วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก่อนหลับตา อันนี้หลังหลับตาเหมือนกันทุกอย่างไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะครับ โอเค ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ คิดตามไปเรื่อยๆเฉยๆนะครับ ตัวอย่างต่อไปสมมุติว่าผมก็มีวัตถุเอาให้มันเคลื่อนที่ได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นกรณีนี้นะครับกำหนดให้วัตถุของผมเนี่ยตอนเริ่มต้นนะครับ เคลื่อนที่ไปทางขวา แล้วก็มีอัตราเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีครับ อันนี้คือก่อนหลับตา หลังจากนั้นผมก็หลับตานะครับ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาใหม่ ปรากฏว่าวัตถุมันเคลื่อนที่แบบนี้ครับ อ้าว นะวัตถุเคลื่อนที่แบบนี้ก็คือยังคงเคลื่อนที่ไปทางขวา แล้วก็มีอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec เหมือนเดิมครับ คุณจะพบว่าในกรณีนี้ก่อนหลับตากับหลังจากลืมตาขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันเลยครับนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสภาวะการเคลื่อนที่เห็นไหมเคลื่อนที่ไปทางขวาเคลื่อนที่ไปทางขวาอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec สิบ เมตร per sec ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย กรณีนี้ก็จะเห็นได้ว่าวัตถุก็อยู่ในสภาวะสมดุลครับถึงแม้ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่อยู่นะก็สมดุล อันนี้อยู่นิ่งๆก็สมดุลได้นะครับโอเค ดูกรณีต่อไปครับ สมมุติผมเปลี่ยนใหม่นะครับวัตถุของผมเนี่ย ก็คือวัตถุเมื่อกี้นี้แหละนะครับตอนเริ่มต้นผมก็ให้มันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec นะครับแล้วก็ไปทางขวา ปรากฏว่าผมหลับตานะแล้วผมลืมตาขึ้นมาใหม่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันยังคงเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec อยู่นะครับแต่มันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายครับ คุณจะพบว่าก่อนหลับตาเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวา พอหลับตาไปแล้วลืมตามาเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเห็นไหมเราใช้พื้นฐานของฟิสิกส์ของเราตามปกตินะครับจะเห็นได้เลยว่าการเคลื่อนที่ของมันมีการเปลี่ยนแปลงไปครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับก็จะบอกได้ว่าวัตถุไม่สมดุลครับ แค่นี้เองสมดุลก็คือเอ่อไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่อันนี้มีการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่เกิดขึ้นจากอะไรก็คือเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนทิศนะครับ เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนทิศของความเร็ว เปลี่ยนทิศของความเร็วแบบนี้ โอเคนะยังไม่จบนะครับเราดูตัวอย่างไปเรื่อยๆคุณจะพบว่าดูตามไปเรื่อยๆแล้วจะพบว่ามันง่ายนะตัวอย่างต่อไปครับก็เป็นวัตถุเดียวกันเนี่ยแหละวัตถุเดิมเหมือนเดิมครับผมก็กำหนดให้ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec จากนั้นเนี่ยพอหลับตาไปปุ๊บนะครับลืมตาออกมาลืมตาขึ้นลืมตาขึ้นมานะครับ สิ่งที่เห็นก็คือเอ่อมันยังคงเคลื่อนที่ไปทางขวาเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ว่าจาก สิบ เมตร per sec เนี่ยมันกลายเป็น สิบห้า เมตร per sec ครับคุณจะพบว่าก่อนหลับตา สิบ เมตร per sec หลังจากหลับตาไปแล้วลืมตาขึ้นมากลายเป็น สิบห้า เมตร per sec คุณจะพบว่ามันเคลื่อนที่เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่จากตรงนี้เอ่อจากตรงนี้นะครับมาเป็นตรงนี้เคลื่อนที่เร็วขึ้นเพราะงั้นกรณีแบบนี้เนี่ยไม่สมดุลครับ มีการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ครับ กรณีนี้ไม่สมดุลเกิดจากอะไรเกิดจากการเปลี่ยนนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนขนาดของความเร็วครับ นะจะเห็นได้ว่าเราเริ่มต้นจากความหมายที่เป็นคำพูดง่ายๆนะครับแล้วเราก็จะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดทางฟิสิกส์นะครับสิ่งที่เห็นก็คือคุณจะพบว่ากรณีนี้นะครับ กับกรณีนี้นะสองกรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่มันไม่สมดุลนะครับซึ่งการที่มันไม่สมดุลเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนทิศแล้วก็เปลี่ยนขนาดเนื่องจากว่าความเร็วเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทิศหรือเป็นการเปลี่ยนขนาดนั่นหมายถึงความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้คุณจะเห็นได้ว่ากรณีแบบนี้นะครับซึ่งเป็นกรณีที่ไม่สมดุลเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการเปลี่ยนความเร็วครับ นะมีการเปลี่ยนความเร็ว v เห็นไหม ในขณะที่ตรงเนี้ย กรณีตรงนี้สมดุลนะครับซึ่งเป็นกรณีที่จะเห็นได้ว่าความเร็วประกอบด้วยขนาดแล้วก็ทิศทางขนาดก็ไม่เปลี่ยนทิศก็ไม่เปลี่ยนคุณจะพบว่ากรณีนี้สมดุลเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากความเร็วไม่เปลี่ยนก็คือความเร็วคงตัวนะครับ อย่างนี้นะโอเคก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก็คือถ้ามีการเปลี่ยนความเร็วแล้วก็มันจะไม่สมดุลไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทิศหรือเปลี่ยนขนาดก็แล้วแต่ส่วนถ้ามันจะสมดุลได้ก็ต้องมีความเร็วคงตัวซึ่งหมายถึงไม่เปลี่ยนทั้งขนาดแล้วอ่าไม่เปลี่ยนทั้งขนาดนะครับแล้วก็ทิศทางทีนี้เราเรียนมาแล้วครับจากบทที่ผ่านมาว่าการเคลื่อนที่เนี่ยเราแบ่งได้เป็นสองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งคือการเลื่อนที่ซึ่งคุณจะพบว่าตามรูปสีเขียวทั้งหมดเนี่ยก็คือการเลื่อนที่นะครับ แต่ว่าเรายังมีการเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่งครับที่เราเรียกว่าการหมุนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูเรื่องการหมุนกันบ้างว่าถ้าเป็นกรณีของการหมุนแล้วเนี่ยนะครับสมดุลมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าที่ผมบอกว่าเราควรที่จะเรียนเรื่องการหมุนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ความรู้ของคุณเนี่ยครบถ้วนบางทีคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยมันนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเรียนก็ได้มันก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับความไม่สมดุลความไม่สมบูรณ์ของเนื้อหา แค่บางส่วนเนี่ยอาจจะทำให้คุณทำคะแนนแทนที่จะเป็นร้อยหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเหลือแปดสิบได้เลยเพราะความไม่สมบูรณ์ตรงนั้นเนี่ยมันจะกระจายไปอยู่ตามเนื้อหาส่วนต่างๆนะครับเพราะงั้นให้คุณเลือกเอาเองเพราะว่าเรื่องของการหมุนเนี่ย หลักสูตรสสวทเนี่ย ตอนที่ผมอัดวิดีโออยู่เนี่ยเขาตัดทิ้งไปนะครับซึ่งมันจะทำให้ความสมบูรณ์ของเนื้อหามันหายไปนะครับคุณก็เลือกเอานะผมทำวิดีโอให้คุณครบถ้วนให้คุณเลือกเอาเองโอเคครับคราวนี้เรามาดูการหมุนบ้างนะครับการหมุนก็สมมุติว่าเหมือนเดิมนะครับถ้าผมเอ่อเอาเป็นกรณีตัวอย่างเป็นล้อแล้วกันนะ เป็นล้อ นะครับและอันนี้ก็แกนหมุนของเรานะครับเพราะว่าเราเคยใช้พวกนี้มาแล้วนะครับงั้นเราใช้แบบนี้แล้วกันสมมุติว่ากรณีแรกนะครับกรณีแรก ถ้าเกิดล้อเนี่ยถูกตั้งไว้เฉยๆไม่ได้เคลื่อนที่นะไม่ได้ไม่ได้มีการหมุนก็ถูกไว้นิ่งๆอ่ะวางนิ่งไว้เฉยๆอย่างนี้ นะครับหลังจากเอ่ออันนี้คือตอนแรกวางนิ่งพอหลังจากที่คุณหลับตาไปแล้วครับคุณลืมตาขึ้นมาผมวาดรูปเยอะนิดนึงนะ พอหลังจากที่คุณลืมตาขึ้นมาปรากฏว่ามันอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมครับ อย่างนี้คุณก็บอกได้แหละว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับเพราะว่าสภาวะการเลื่อนที่หรือเอ่อหรือในกรณีนี้คือการหมุนนะสภาวะการหมุนเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงครับก็คือไม่หมุนนะครับกรณีนี้ก็คือสมดุล นะครับอ่ะกรณีต่อไปนะผมวาดรูปไปเรื่อยๆนะครับคุณดูตามคิดตามไปเรื่อยๆครับเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าเราแค่จะขยับจากความหมายที่เป็นคำพูดทั่วๆไปเนี่ยขยับเข้ามาสู่รายละเอียดทางฟิสิกส์นะครับกรณีนี้ก็ สมมุติว่าตอนเริ่มต้นนะครับผมดูที่ล้อปรากฏว่าล้อหมุนทิศนี้ เอาเป็นว่าแล้วผมมองจากทางด้านนี้เข้าไปนะครับผมก็จะบอกว่าล้อเนี่ยหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาโดยมีอัตราเร็วเชิงมุมนะครับสิบเรเดียน per sec อ่าพวกนี้เราเรียนไปแล้วจากบทที่ผ่านมานะครับแล้วปรากฏว่าผมหลับตาไปครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอผมลืมตาขึ้นมา พอผมลืมตาขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าไอ้ล้อเนี่ยยังคงหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาอยู่แล้วก็มีอัตราเร็วเชิงมุมสิบเรเดียน per sec เหมือนเดิมเลยครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณพิจารณาจากการหมุนของมันนะมันไม่มีการเปลี่ยนสภาพการหมุนเลยครับนั่นก็หมายความว่าอันนี้ก็สมดุลหนึ่งเหมือนกัน สมดุลนะครับโอเค นะดูตามกันไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นผมยกตัวอย่างให้คุณดูไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอคุณเข้าใจแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเดี๋ยวคุณจะระบุได้เองเลยครับว่าเมื่อคุณเจอวัตถุเนี่ยวัตถุนั้นมันสมดุลหรือเปล่า นะครับอ่ะกรณีนี้ นะครับผมก็กำหนดเหมือนเดิมครับว่าให้ล้อเนี่ยตอนเริ่มต้นก่อนหลับตานะเราเห็นมันหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาอัตราเร็วเชิงมุมสิบเรเดียน per sec ครับ นะจากนั้นผมหลับตาปุ๊บลืมตาขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ครับวาดรูปเยอะหน่อยนะ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันยังคงหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมสิบเรเดียน per sec ครับแต่มันดันเปลี่ยนทิศเป็นทิศนี้ครับเป็นทิศทวนเข็มนาฬิกาซึ่งคุณก็แน่นอนละก่อนหลับตาเป็นแบบนี้หลังจากลืมตาขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้การหมุนของมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจากอะไรจากทิศของการหมุนครับเนี่ยสภาพการเคลื่อนที่ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือไม่สมดุลครับ กรณีนี้ก็คือไม่สมดุลไม่สมดุลนี่เกิดจากการเกิดจากอะไรเกิดจากการเปลี่ยนทิศนะครับ ระบุไว้นิดนึงเกิดจากการเปลี่ยนทิศของตัวอัตราเร็วเชิงมุมครับ แล้วก็มากรณีสุดท้ายครับ กรณีสุดท้ายของเราก็คือเอ่อล้อ ตอนก่อนหลับตาครับหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาอัตราเร็วเชิงมุม สิบ เรเดียน per sec ครับหลังจากหลับตาไปแล้วลืมตาขึ้นมานะครับสิ่งที่เห็นก็คือตัวล้อนะครับยังคงหมุนในทิศเดิมครับ ก็คือหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมแต่ว่าอัตราเร็วเนี้ยไม่ใช่สิบแล้วเปลี่ยนเป็นสิบห้าเรเดียน per sec คุณจะเห็นได้ว่าถ้าดูตามนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทิศไม่เปลี่ยนนะแต่ว่ามันดันหมุนเร็วขึ้นเพราะงั้นคุณจะเห็นได้ว่าสภาวะการหมุนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นกรณีนี้คุณก็บอกได้อีกเหมือนกันครับว่าวัตถุกรณีนี้ไม่สมดุลนะครับ ไม่สมดุล ซึ่งเกิดจากอะไรเกิดจากการเปลี่ยนขนาดนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนขนาดของความเร็วเชิงมุมโอเมก้าครับ เห็นไหมคุณจะพบว่าเราใช้ common sense ง่ายๆก็สามารถที่จะ ระบุได้นะครับว่าเมื่อไหร่อยู่ในสมดุลและเมื่อไหร่อยู่ไม่ได้อยู่ในสมดุลนะครับคุณจะพบว่า สองกรณีตรงนี้นะครับที่วัตถุไม่ได้อยู่ในสมดุลเนี่ยเราสามารถเขียนรวมกันได้ว่ากรณีนี้เป็นการเปลี่ยนทิศของโอเมก้านะครับส่วนนี้เป็นการเปลี่ยนขนาดของโอเมก้าคือเป็นการเปลี่ยนตัวความเร็วเชิงมุมความเร็วเชิงมุมเป็นปริมาณเวกเตอร์ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนทิศหรือเปลี่ยนขนาดก็จะหมายความว่าตัวความเร็วเชิงมุมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยจะพบว่าไม่สมดุลนะครับเกิดจากอะไรครับ สามารถเขียนรวมกันได้ว่าเกิดจากการที่มีการเปลี่ยนตัวความเร็วเชิงมุมโอเมก้านะครับ โอเคไหม ย้อนย้อนกลับขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนกรณีนี้คุณจะพบว่าอยู่ในสภาวะสมดุลเกิดขึ้นจากการที่ตัวความเร็วเชิงมุมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยทิศ แล้วก็ขนาดไม่เปลี่ยนแปลงครับอันนี้ก็คือจะเห็นว่าสมดุลเกิดจากตัวความเร็วเชิงมุมเนี่ยไม่เปลี่ยนก็คือคงตัวครับเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับส่วนกรณีนี้อยู่นิ่งๆก็หมายถึงความเร็วเชิงมุมก็คงตัวครับ แต่คงตัวที่ค่าเท่ากับศูนย์แค่นั้นเองนะแต่ก็คือคงตัวคุณจะพบว่าเราสามารถสรุปได้ว่าสำหรับกรณีของการหมุนนะครับ กรณีของการหมุนตรงนี้วัตถุอยู่ในสมดุลได้ก็คือต้องมีความเร็วเชิงมุมคงตัวนะครับ ถ้าความเร็วเชิงมุมมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนขนาดหรือทิศก็จะไม่ได้อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับเห็นไหมง่ายๆคราวนี้มาดูข้อสรุปกันนะครับ ที่ผมวาดภาพให้คุณดูไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เพื่อต้องการให้คุณใช้ common sense จากการที่เราเรียนเรื่องการเลื่อนที่กับการหมุนมาแล้วนะครับสรุปได้ว่าอย่างนี้นะครับก็คือสภาวะสมดุล สภาวะสมดุลเนี่ยมันก็จะมีเกิดขึ้นได้ทั้งหมดสามกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือวัตถุหยุดนิ่ง นะครับอันนี้ไม่เปลี่ยนสภาวะการเคลื่อนที่ก็คือนิ่งไปเรื่อยๆกรณีที่สองครับ ถ้ามันกำลังเลื่อนที่อยู่ก็คือมีการเปลี่ยนตำแหน่งมันจะต้องเลื่อนที่ด้วยความเร็ว v คงตัวเห็นไหมครับ นะ V คงตัวนี่หมายถึงว่าทั้งขนาดและทิศไม่เปลี่ยนทำนองเดียวกันครับสำหรับกรณีของการหมุนนะครับก็จะต้องหมุน ถ้ามันหมุนอยู่นะก็ต้องหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมโอเมก้าคงตัวซึ่งหมายถึงทิศการหมุนก็ต้องไม่เปลี่ยนขนาดของอัตราเร็วเชิงมุมก็ต้องไม่เปลี่ยนนะครับแบบนี้ ซึ่ง ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจะเขียนรวมกันได้แบบนี้นะครับคุณดูไปเรื่อยๆนะจะได้ว่าผมค่อยๆเจาะลึกลงไปเรื่อยๆคุณจะพบว่ากรณีที่หยุดนิ่งเนี่ย กับกรณีนี้จะคล้ายคลึงกันก็คือว่าในกรณีเลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเนี่ยก็จะหมายถึงว่ามีความเร่ง A เท่ากับศูนย์ นะครับตอนหยุดนิ่งเนี่ยก็จะหมายถึงความเร่ง A ก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน นะครับอันนี้ความเร่งก็คือหมายถึงเป็นการเปลี่ยนความเร็วเมื่อไม่มีการเปลี่ยนความเร็วความเร่งก็ต้องเป็นศูนย์นะครับอันนี้ไม่เปลี่ยนความเร็วด้วยความเร็วเท่ากับศูนย์ส่วนอันนี้ความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้มีค่าค่าหนึ่งแต่ไม่เปลี่ยนนะครับก็คือคงตัวเพราะงั้นความเร่งก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับทำนองเดียวกันครับสำหรับการหมุนนะความเร็วเชิงมุมที่คงตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าความเร่งก็เป็นศูนย์เหมือนกันแต่เป็นความเร่งเชิงมุมเห็นไหม ก็เป็นศูนย์ซึ่งกรณีหยุดนิ่งเนี่ยก็อาจจะเขียนกำกับไว้อันนึงก็ได้ว่าความเร่งของการหมุนก็เป็นศูนย์ นะครับก็คือความเร็วเชิงมุมก็เป็นศูนย์ความเร่งเชิงมุมก็เป็นศูนย์นะครับก็คือหยุดนิ่งไม่มีการหมุนแบบนี้นะครับคุณจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนของสมดุลนะครับที่เราอธิบายมาเนี่ยนะครับเราสามารถจะเขียนรวมกันได้ด้วยคำพูดง่ายๆครับว่าความเร่งก็เป็นศูนย์ครับ ก็คือวัตถุที่อยู่ในสภาวะสมดุลเนี่ยก็คือ สภาวะที่วัตถุมีความเร่งเท่ากับศูนย์นั่นเองเห็นไหมเราค่อยๆขยับไปเรื่อยๆจากคำพูดง่ายๆที่ใช้ในการระบุสภาวะสมดุลว่าสภาวะที่วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะครับแล้วค่อยๆมาถึงจุดนี้ตามนี้นะครับ เราก็จะมีการเรียกชื่อนิดๆหน่อยๆให้คุณรู้จักชื่อเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราพูดถึงมันเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจตรงกันอย่างกรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่วัตถุอยู่ในสภาวะสมดุลตอนที่หยุดนิ่ง เราก็จะเรียกชื่อว่าสมดุลสถิต เป็นการแบ่งประเภทเฉยๆนะครับไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไร นะครับสมดุลสถิตที่ว่านี้เนี่ย ถ้าคุณไปเรียนในวิศวะเราก็จะมีวิชาเกี่ยวกับสมดุลสถิตเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะมีวัตถุในชีวิตประจำวันเนี่ยจำนวนมากเลยครับที่มันอยู่ในสภาวะสมดุลแล้วก็อยู่นิ่งๆแล้วก็มันก็เลยถูกเอามาเรียนเป็นวิชาหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะพวกโยธาคือพวกที่เรียนตึกเรื่องการก่อสร้างเนี่ยคุณจะพบว่าตึกสะพานเอ่ออะไรเดียทางข้ามอะไรก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่นิ่งๆก็คืออยู่ในสภาวะสมดุลและเป็นสมดุลที่อยู่นิ่งนะครับเพราะงั้นเราจะมีวัตถุที่อยู่ในสภาวะสมดุลอยู่นิ่งก็คือสมดุลสถิตเนี่ยจำนวนมากเลยซึ่งสมดุลสถิตเนี่ยก็เป็นหัวใจหลักของพวกโยธานะครับโอเคจากนั้นเราจะมีสมดุลอีกประเภทหนึ่งครับก็คือสมดุลของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนที่หรือจะเป็นการหมุนก็แล้วแต่สมดุลของสองอันนี้นะครับซึ่งแสดงถึงวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่แล้วอยู่ในสภาวะสมดุลเราเรียกว่าสมดุลจลน์ครับ ซึ่งตรงส่วนเนี้ยพวกโยธาจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าพอเคลื่อนที่แล้วเนี่ยมันก็จะยุ่งยุ่งหน่อยส่วนตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวิศวะเครื่องกลก็จะได้เรียนกันนะครับโอเคอันนี้เพิ่นผมมาจากวิศวะนะก็เลยคุยให้ฟังเฉยๆตอนนี้คุณก็พอจะเข้าใจแล้วว่าวัตถุเนี่ยถ้ามันอยู่ในภาวะสมดุลมันจะเป็นยังไงนะครับจะเห็นได้ว่าง่ายๆนะต่อไปเนี่ยผมก็อย่างที่ผมเน้นนะครับว่าสิ่งที่ผมอธิบายตรงนี้เนี่ยก็คือต้องการให้คุณสามารถระบุได้ทันทีเลยครับว่าเมื่อคุณเห็นวัตถุปุ๊บบอกให้ได้ว่าวัตถุนั้นน่ะมันอยู่ในสภาวะสมดุลหรือเปล่าแบบนี้นะโอเคผมยกตัวอย่างให้คุณดูหลายๆกรณีนะครับแล้วก็ให้คุณ ลองดูซิว่า มันอยู่ในสภาวะสมดุลหรือเปล่าอย่างเช่นกรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมมีเพดานอยู่แล้วผมก็มีเชือกแขวนนะครับแล้วก็แขวนวัตถุมวล m ไว้เฉยๆอย่างนี้แหละ คุณจะพบว่ากรณีแบบนี้นะครับวัตถุเนี่ยถูกแขวนแล้วอยู่นิ่งๆเพราะฉะนั้นคุณบอกได้เลยว่าวัตถุมวล m เนี่ยอยู่ในสภาวะ สมดุลนะครับ โอเคนะส่วนเชือกเนี่ยที่แขวนไว้อยู่ในภาวะนิ่งๆเนี่ยเชือกก็อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ นี่คือเป้าหมายของผมนะ คือให้คุณเข้าใจว่าสมดุลคืออะไรแล้วเมื่อคุณเห็นปุ๊บคุณต้องบอกว่าได้ว่าเออมันสมดุลหรือไม่สมดุลตามนี้นะครับโอเคกรณีที่สองนะสมมุติว่าผมมีพื้นเอียงอยู่ นี่ยกตัวอย่างให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็มีวัตถุ มวล M วางเอาไว้ปรากฏว่าวัตถุมวล M ของผมเนี่ยวางแล้วอยู่นิ่งๆเลยครับอยู่นิ่งๆบนพื้นเอียงคุณจะพบว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่บนพื้นที่มันเอียงๆแต่มันอยู่นิ่งนะครับเพราะงั้นเมื่อคุณดูมันแล้วคุณหลับตาแล้วคุณก็ลืมตาขึ้นมามันก็อยู่นิ่งๆเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในสภาวะ สมดุลนะครับแค่นี้เองโอเคนะกรณีต่อไปครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับกรณีต่อไปก็สมมุติว่าอยู่บนพื้นเอียงเหมือนเดิมแล้วกัน แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนให้เป็นรถแล้วกันนะครับ มีล้อ ปรากฏว่าผมกำหนดให้รถเนี่ยมันกำลังเคลื่อนที่ลงแล้วกันด้วยความเร็ว v คงตัวครับ คุณก็จะเห็นได้ว่าจากความเข้าใจที่เรา ดูมาก่อนหน้านี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะกำลังเคลื่อนที่อยู่แต่ก่อนที่เราจะหลับตาเนี่ยเราเห็นมันลงสมมติสิบเมตร per sec เราลืมตาขึ้นมาอ้าวมันก็ยังลงอยู่สิบเมตร per sec เพราะฉะนั้นมันสมดุลนะครับ โอเคไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันลงด้วยความเร่งนะลงด้วยความเร่งอย่างเช่นตอนแรกสิบเมตร per sec แล้วก็กลายเป็นสิบสองเมตร per sec สิบสี่เมตร per sec อันนี้ลงด้วยความเร่งอย่างนี้ก็ไม่สมดุลเห็นไหมครับแบบนี้นะคุณก็จะสามารถระบุได้อ่ะยกตัวอย่างให้ดูได้หลายกรณีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะจบวิดีโอนี้กันสมมุติว่าผมมีกำแพง มีพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เอาบันได นะเอาเป็นบันไดวาดง่ายๆแล้วกันมองจากทางด้านข้างแล้วกันนะครับเป็นบันได เอาบันไดไปพาดเอาไว้แล้วพาดแล้วมันอยู่นิ่งๆได้ซึ่งก็ไม่แปลกนะคุณน่าจะเคยเห็นนะครับพาดแล้วอยู่นิ่งๆแสดงว่าตัวบันไดนี้อยู่ในสภาวะ สมดุลนะครับเห็นไหม นี่คือเป้าหมายนะครับอ่ะกรณีต่อไปครับสมมุติว่าผมมีกล่องอยู่ และไม่ใช่ว่าเอาแมวเข้าไปข้างในนะแมวมันชอบอยู่ในกล่องแต่นี้ไม่ใช่นะครับก็เราก็มีลูกกลมๆอ่ะไม่ค่อยกลมนะครับ สมมุติว่ามีลูกกลมๆเนี่ยสองลูกยังไม่พอนะนี่จะให้มันชิดๆกันนะแต่ผมว่าแล้วมันล้นไปหน่อยสามลูกเลยปรากฏว่ามีลูกกลมๆอาจจะลูกบอลก็ได้ใส่ไว้ในกล่องสามลูกเรียงไว้แบบเนี้ยคุณจะพบว่าถึงแม้ว่าจะดูแล้วใส่แล้วมันดูซับซ้อนนะแต่คุณจะพบว่าทั้งสามลูกเนี่ยใส่ไปแล้วก็อยู่นิ่งๆทั้งสามลูกเลยครับเพราะงั้นแต่ละลูกเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลทั้งสามลูกเลยนะครับเขียนอย่างนี้เลยแล้วกัน อย่างนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะระบุได้นะครับเอากรณีสุดท้ายแล้ว สมมุติว่าผมมีกำแพงอยู่ ผม มีตัวรองรับ แล้วก็เอาคานอันหนึ่งยาวๆมาอย่างนี้นะ ซึ่งคานของผมเนี่ยก็ตรงนี้สมมติเป็นบานพับมันก็คือแกว่งขึ้นลงได้ถ้าอย่างนี้เฉยๆเนี่ยคุณก็น่าจะพอเอ่อใช้สมมติฐานใช้ common sense นะนะตัวคานมันก็จะหล่นผมก็เอาเชือกมาผูกเอาไว้ อันนี้เชือกนะครับเอาเชือกมาผูกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันหล่นคุณก็จะพบว่าตอนนี้คานก็จะอยู่นิ่งๆได้เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวคานนะครับก็จะอยู่ในสภาวะ สมดุลนะครับ โอเคนะครับ เอ่อเละๆไปนิดหนึ่งนะ โอเคครับนะตอนนี้สิ่งที่สำคัญนะครับผมเน้นหลังจากจบวิดีโอนี้คุณจะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรต้องไม่มีสูตรไม่มีอะไรต้องจดนะครับให้คุณเข้าใจว่าสมดุลคือสภาวะที่วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่แล้วการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเราแบ่งออกได้เป็นการเลื่อนที่กับการหมุนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนนะครับคุณต้องสามารถระบุได้ว่าวัตถุนั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลหรือเปล่าเห็นปุ๊บต้องบอกได้ว่าสมดุลนะครับหรือไม่สมดุลนี่คือจุดสำคัญนะเดี๋ยวเราไปทำโจทย์ในหัวข้อ แปดจุดสอง เนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นว่าทำไมถึงเน้นตรงส่วนนี้นะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยววิดีโอถัดไปเราจะมาระบุว่าเมื่อคุณเห็นวัตถุอยู่ในสภาวะสมดุลแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรในทางฟิสิกส์ครับที่สอดคล้องกับสภาวะสมดุลนั้นโอเคครับ